Mind&Nat
ฮ่า ฮ่า ฮ่าวิ่งไล่ลูกบอลอีอีตีตีไป ไปการละเล่นไทย วงล้อตีวงล้ออีอีอีไป ไป
ไอ้บันนี่เธอเล่นอะไรของเธอนี่มัน
โอ้ ไม่ไปแล้ว มาได้ไกลแค่นี้ นับว่าก็ดีเกินพอ
ยางรถยนต์นี่เธอเอามาเล่นอะไรน่ะ
อ้าวก็เขาตียางรถยนต์นะการละเล่นไทยอ่ะ
การละเล่นไทยเหรอตียางรถยนต์ฉันไม่เคยเล่นน่ะ
เขาเรียกว่าตีลูกล้อเป็นการละเล่นพื้นบ้านนะชายเกิล นี่เดี๋ยวฉันจะตั้งอีกรอบหนึ่งปลึ้ง จัดเรียงให้ดี โอเคไป
เออ
ไปไปเข้าบ้านคนอื่นไปเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า
เย่
จะว่าไปมันก็น่าสนุกอยู่เหมือนกันนั้นเนี่ยถ้าเรามีที่ให้เล่นแบบนี้มันก็คงจะดีสิ
เปรี้ยง ใช่แต่ว่าลูกล้อ10 ล้อนี่มันใหญ่ไปอ่ะบันนี่ว่าตีลำบาก บันนี่ว่าเอาลูกล้อนี้ดีกว่า
เอ๊ะ
เย่อันนี้น่าจะได้อยู่นะบันนี่ว่านี่ตั้งให้ตรงปึ๊บ เบอร์ไป เย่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 ไม่ไปเฮนี่มันล้อเครื่องบินปะนี้
ฮ่าฮ่าฉันว่ามันน่าจะไม่มีตัวอะไรสักอย่างมันอาจจะยางอ่อนก็ได้น่ะมันก็เลยไปไม่ได้
โอ้ถ้ายางอ่อนเอานี่เลยใช้ยางเหล็กยางเหล็ก ยางเหล็กน่าจะได้อยู่นะบันนี่ว่า อันนี้ได้ไหมชายเกิลว่า
โอ้ฉันว่าก็อาจจะได้นะถ้ามันไม่ล้มทับเธอซะก่อนน่ะ
ไป วู้บุ้มบุ้มบุ้มโอ้
โอ้ฉันว่ามันน่าจะล้มทับก่อนน่ะ
เล่นไม่ได้เลยสักอันนี้
เอ อ๋อบันนี่
ว่า
เฮ้ยฉันเห็นเธอเล่นแบบนี้
อะไร
ฉันได้ข่าวมาว่าเรา
โอ้ข่าววันนี้ชอบข่าวมีข่าวดีหรือข่าวร้ายนะ
ข่าวดี
ว้าว
ก็คือว่ามันมีสนามเด็กเล่นมาตั้งในเมืองเราน่ะ
ดีใจไปก่อนอยู่ตรงไหนเหรอ
เอ๊ะไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ตรงไหนของเมืองน่ะ
เย่งั้นเดี๋ยวเราไปสำรวจกันดีกว่าแต่ว่าไปสามเด็กเล่นมันต้องมีเครื่องเล่นใช่ไหม
ใช่
โอ้ตื่นเต้นแล้ว
ฉันว่ามันน่าจะสนุกกว่าลูกล้อของเธอนะ
โอ้ตื่นเต้นแล้วชายเกิลนี่เลือดแบบสูบฉีดพลุ่งพล่านมากตื่นเต้นตื่นเต้น
ฮ่าฮ่าฮ่าถ้าตื่นเต้นน่ะงั้นไปหาก่อนเลยว่าสนามเด็กเล่นอยู่ตรงไหนของเมือง
ไม่รอแล้วจ้า ไอ
เอ้ย
เรียบร้อยไปฉี่มาเมื่อกี้น่ะตอนแรกว่าจะแวะไปสนามเด็กเล่นก่อนแต่ว่ากองทัพก็ต้องเดินด้วยเท้าเอ๊ะทองเอ๊ะถูกแล้วไง
ใช่เลยไม่เจอลุงตั้งนานแน่ไม่เจอตั้งนานคิดถึงจังเลยลุง
ใช่ไม่เจอลุงตั้งนานนม ถูก ลุงเป็นไงบ้างสบายดีบอ
ใช่ลุงสบายดีหรือเปล่า
อ๋อ <coughs> ก็สบายดีอะนะ รู้สึกดีมากเลยที่ช่วงนี้ไม่มีใครมาป่วนร้านอะนะ
โอ้ลุงสบายดีแต่เมื่อกี้ลุงไอนะแสดงว่าลุงไม่สบายลุงต้องไปหาหมอลุงต้องไปหาหมอ
ใช่ลุงต้องไปหาหมอลุงต้องไปหาหมอ
ใช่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 เดี๋ยวฉันก็ไปเช็คอาการให้
ไง ลุงไม่สบาย ใช่
โอ้ย
ตายแล้วโอ้แย่แย่แย่ลุงไม่สบายลุงใกล้จะตายแล้วลุงไม่น่าจะอยู่กับเราได้ถึงอีก5 4 3 2 1โอ้ลุงไม่รอด พวกเธอใจเย็นๆนะ ฉันว่าพวกเธอน่าจะต้องไปหาหมอก่อนฉันนะต้องตรวจดูว่าสมองพวกเธอยังอยู่ดีไหมนะเผื่อเมื่อเช้าเธอลืมทานยามาหรือเปล่านะบันดี้หรือไม่ก็ชายเกิลนะ
<laughs>
อ๋อลุง ที่แท้ลุงก็ยังรอดอยู่ตามทฤษฎีพวกเราลุงไม่น่าจะอยู่ได้ถึง5นะ
ห้า 5 ปีเหรอ
อ่ะไม่ใช่5 วินาที4 3 2 1เดสมอลลี่ พวกบันดี้เธอแช่งฉันนะวันนี้ไม่ต้องกินไก่
แล้วฉันก็ไม่ได้แช่งลุงนั้นฉันก็ขอกิน
ฉันก็เล่นด้วยก็ไก่ก็ไม่ต้องกิน
อ้าวเอาตายแล้วทำไงอ่ะ
โอ้ตายแล้วงั้นขอโทษก่อนละกันขอโทษแล้วได้ไก่ไหม
ขอขมาขอขมาลุง
ถ้าขอโทษแบบไม่ได้ตั้งใจขอโทษก็ไม่ต้องกินนะไก่รู้ไหมว่าการขอโทษเนี่ยต้องมาจากความรู้สึกข้างในมาจากใจจริงๆ แต่วันนี้พูดขอโทษมันออกมาจากปากนะลุง
จาก เอ๊ะแล้วเธอใช้หัวใจพูดยังไงเหรอหัวใจพูดได้เหรอ
อันนั้นสิฉันก็ลองฟังสิตุ๊บหัวใจฉันนะ
โอ้นั่นเสียงหัวใจเธอจริงๆเหรอ
เนี่ยมันพูดไม่ได้นี้
ใช่ได้ยินแต่ตุ๊บตับตุ๊บตับน่ะ
ใช่ลุงมันจะพูดยังไงตุ๊บตับตุ๊บตับตึกตึกตึกตัก ไม่ใช่ฉันหมายถึงว่าเธอต้องสื่อความรู้สึกมาจากข้างในอะนะฉันก็ลองฟังเสียงร้องฉันสิมาข้างในไหม
อ่ะเอาไหนไหนไหน เออเออ
เนี่ยความรู้สึกฉันคือหิวมากเลยตอนนี้น่ะ
โอ้อันนี้ฉันสัมผัสได้ทันทีเลย
ไม่ใช่ก็ตายแล้วพูดยากจังเลยจะอธิบายพวกเธอต้องอธิบายยังไงเนี่ยก็มันก็มาจากข้างในหมดแล้วลุงทางนี้ก็อยู่ที่ลุงแล้วลุงจะปล่อยวางลุงจะให้เกียรติหรือว่าลุงเนี่ยจะปล่อยวางความทุกข์อันนั้นลงเพราะว่าลุงเนี่ยมีความทุกข์ตรงที่ลุงยังถือมันไว้แล้วลุงคิดว่าบันนี่น่ะทำผิดลุงก็เลยยังเก็บมันไว้ลุงก็ยังไม่ปล่อยทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคลุงเข้าใจไหมเราดับทุกข์ด้วยการที่ปล่อยวางเข้าใจเปล่า
เออตอนนี้เช็ค
บันนี่เดินทางสายกลางตลอดไม่อยากจะโม้นะเวลาเดินถนนบันนี่ก็เดินตรงเกาะกลาง
<laughs> เออ
นี่เธอสั่งสอนฉันเหรอเดีย อ้าวเขาเรียกสอนปะไม่น่าจะเรียกสอนแต่บันนี่แค่บอกให้ลุงฟังเข้าใจไหม
โอเคงั้น
ฉันว่าเริ่มไปกันใหญ่แล้วไก่จะได้กินไหมเนี่ย
ตอนนี้สรุปว่าฉันก็ต้องได้กินไก่นะลุง
ไอ้กินก็กินนะไปไปไปจะได้ออกจากร้านสักทีฉันละปวดหัวจริงๆเลยกับพวกเธอเนี่ยจะอธิบายอะไรก็ไม่ค่อยจะเข้าใจเลยสักอย่างเนี่ยเหนื่อยจริงๆเลยน้องๆดูสิทุกคนโอ้ยตายแล้วบันนี่ก็อีกเรื่องหนึ่ง
เลย
ได้กินไก่แล้วเท่านี้บันนี่ก็สุขใจแล้วงำงำงำขอบพระคุณมากลุงขอบคุณอย่างสูงนะไปละจ้า
ขอบคุณค่ะลุง ไปแล้วนะลุง
อ๋อตายแล้วสบายใจสักทีหูจะได้แบบโอ้ยโล่ง ปีตีปาตาตะปตีตะปาตะปะตูปะตูปะติกึ
ฉันว่าเราใกล้ถึงสวนสนุกแล้วแหละ
กึ โอ้ ชายเกิลมันสวนสนุกหรือสนามเด็กเล่นนะ
เออสนามเด็กเล่นน่ะ
โอ้มันช่างใหญ่เหลือเกินนี่มันสำหรับเด็ก เด็กเลยเด็กจริงๆอ่ะชายเกิลโอ้ตายแล้วเดี๋ยวลองปีนขึ้นไปดูดิ เออเออเออ เออ เออขึ้นแล้วมายืนบนนี้แล้วยังไงต่อเหรอ
เออ แล้วก็สไลด์ลงมาสิ
ปึ๊บอย่างนี้เหรอ ปึ๊บแล้วก็สไลด์วู
เอ๊ะเดี๋ยวนี้ได้เธอได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังหรือเปล่า
รับสายสิ
แต่นี่มันโทรศัพท์สาธารณะนะมันจะดังได้ยังไงใครจะโทรเข้า
เอ้ยบันนี่รับสายอยู่ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครฉันจะตามหาคุณแล้วก็ กำจัดคุณซะ ฮะชายเกิลนี่มันพวก call center นี่
จริงด้วย
แต่ว่าไม่ประเด็นของเราอยู่ตรงนี้ ไอ้เจ้าเครื่องเล่นเนี่ยมันใช้ก็เรียกว่าอะไรนะสวนสนุก แต่ว่ามันสนามเด็กเล่นมันไม่ควรที่จะมีแค่นี้ไงเนี่ยปีนขึ้นไปแล้วก็อยู่ตรงนี้แล้วยังไงต่อ แล้วก็
โดดไหลลงมาไง
มุดหัวลงไป
เออแต่ฉันว่านะฉันนั้น
มันสนุกตรงไหนไหนเธอบอกว่ามันใหญ่มากสวนสนุกน่ะ
เออฉันน่าจะได้ข่าวมาผิดน่ะ
โอ้ตายแล้วเนี่ยอบตอบจเทศบาลทำอะไรเนี่ยนี่ตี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 เลยเนี่ยฉันไม่ยอมนะทำให้มัน
โอ้โอ้
ถ้าจะเอางบประมาณมันลงเนี่ยก็รู้ว่าเมืองนี้มีเด็กเยอะมากเลยนะสองคนด้วยกันแต่บัดนี้อยากได้เครื่องเล่นที่มันใหญ่เบิ่มๆเลยนะ
โอ้ใครว่าสองคนมีเป็นสิบใช่เกิลบันนี่ใช่เกิลบันนี่ใช่เกิลบันนี
ใช่สมจิตสมใจสมใจสมจิตส่มพวงสมดอยด้วยตายแล้วชายเกิลฉันว่า เราต้องไปร้องเรียนนะแล้วมาตั้งตรงนี้มันเกะกะที่คนอื่นด้วยไม่ได้ไม่ได้ไปร้องเรียนกัน
โอ้จะว่าไปเจ้าเครื่องเล่นอันนี้มันก็แอบคล้ายหัว Huggy Wuggy อยู่นะ
ใช่มันหลอนมากเลยชายเกิลมันไปอยู่ตรงนั้นไม่ได้นะตรงนั้นน่ะไม่เชื่อไปดูสิ
เอ๊ะมันไม่อยู่ตรงนั้นแล้วนะ
ไอ้เด้ เอ๊ะมันย้าย
เอ๊ะฉันว่า
ไม่ต้องไปร้องเรียนแต่ว่ามันย้ายได้เด้
เมื่อกี้อาจจะมีคนมาได้ยินเธอเลยรีบย้ายหรือเปล่าก่อนที่เธอจะไปร้องเรียน
อุตายแล้วที่นี่ โอ้ทำงานไวเหมือนอาจารย์ชัชชาติเลยที่เป็นผู้ว่ากทมนะ
ให้จริงด้วยโอ้เจ๋งแฮะ
โอ้ต้องชื่นชมนะเนี่ยเทศบาลนี่ทำงานไวมากโอ้แต่ว่าจะมาตั้งข้างริมถนนไม่ได้นะเข้าใจเปล่า
พูดปุ๊บย้ายปั๊บ
เฮ้ยเหนื่อยใจจริงๆเลยโอ้
เย้ยโอ้ โอ้ บันนี่ ฉันว่ามันไม่ดีแล้วแหละ
เครื่องเล่นไม่ได้มาตรฐาน แจ็คเก้า
โอ้ยบันนี
โอ้โหเครื่องเล่นไม่ได้มาตรฐานเลยนะเมื่อวานน่ะ
่ ใช่แต่ว่าเอาจริงๆคนทำงานเขาก็ทำงานดีอยู่เหมือนกันนะที่เธอบอกว่ามันอยู่ไม่ถูกที่เขาก็ย้ายให้ทันทีน่ะ
ใช่เขาก็ย้ายเลยแต่วันนี้รู้สึกว่าวันนี้เหมือน
แต่
บ้านเราช่วงบ้านเรามีอะไรแปลกๆนะ
มีอะไรแปลกเหรอ
เอ๊นั่นหัวเขียวหัวฟ้าอยู่ตรงนู้นน่ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะเขาย้ายเครื่องเล่นมาไว้บ้านหลังนี้เหรอ
เอ๊ะฉันว่านะก็อาจจะเป็นไปได้
โอ้ตายแล้วชายเกิลเครื่องเล่นไม่ได้มาตรฐานแบบนี้เราต้องไปร้องเรียนนะไม่ควรที่มาตั้งไว้ตรงนี้บันนี่ว่ามันไม่ปลอดภัยสำหรับเด็กน้อยอย่างพวกเราเนี่ยดูนะบันนี่ลองปีนขึ้นไปดูนะอดืบเห็นไหมเนี่ยสนิมก็เคลอะคละเนี่ยฉันว่าไม่ปลอดภัยมากๆเอาซะเลยนั่นเนี่ย
เอ๊ะถ้ามันไม่ปลอดภัยแบบนี้งั้นเรายกไปไว้ที่อำเภอเลยไหมล่ะอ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 ่ะ
เห็นไหมบันนี่บอกแล้วนะ อันนี้มันเอ๊ะมันขยับได้ปะนั่นน่ะ
ใช่นะสิมันไปแล้วฉันว่านะไม่ได้มีคนเคลื่อนย้ายแล้วแหละแต่ว่ามันย้ายตัวเองนะ